ครูไพบูลย์เปิดตัวศิลปินคนใหม่ เรียกได้ว่าแม้จะเจอดราม่าหนักแค่ไหน ก็ยังพร้อมเดินหน้าทำเพลง และบริหารค่ายเพลงกันต่อไปค่ะสำหรับเจ้าของค่ายเพลงจั่วจ้าสตูดิโอ อย่างไพบูลย์แสงเดือน และภรรยาสาวกระต่ายพรรณนิภา เพราะว่าแม้จะเจอดราม่าหนักแค่ไหน แต่กระต่ายก็ยังมีผลงานเพลงใหม่ออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด ล่าสุดไพบูลย์ก็ได้ฤกษ์ดีเปิดตัวศิลปินคนใหม่ของค่ายจั่วจ้าสตูดิโอ ซึ่งคนนี้ก็ทำแฟนๆฮือฮาสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะเป็นสาวน้อยที่น่ารักสดใส และหน้าตาดีสุดๆ เอาเป็นว่ายังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้วันดีขอต้อนรับศิลปินวัยใสน่ารักคนใหม่สู่บ้านจั่วจ้าสตูดิโอ น้องเพลงรามิดาฝากสาวน้อยอีกคน ที่มาพร้อมน้ำเสียงทรงพลังกับความสามารถหลากหลายเร็วๆนี้ มาฟังซิงเกิลใหม่ของเธอนะครับแฮชแท็กแค่ห้วงเวลาหนึ่งจั่วจ้าสตูดิโอสร้างสรรค์ครับผม ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าควบสองเลยตีจาน ระวังตัวด้วยนะคะผมเป็นห่วง ไม่ใช่ติ่งนะ แต่เป็นอะไรกันก็ช่วยให้เกียรติน้องและพ่อแม่น้องด้วยนะคะ ถ้าไม่ชอบเขาก็แค่เลื่อนผ่าน ไม่จำเป็นต้องมาเม้นว่าเขากันเลย ระวังด้วยนะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ แต่ก็ไม่วายมีชาวเน็ตเข้ามาแซะด้วย เพราะมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์แซะให้ระวังตัวด้วย จนทำหลายคนต้องเข้ามาคอมเมนต์เบรกเพราะมองว่าดราม่าที่ผ่านมาเป็นเรื่องของไพบูลย์กับภรรยา จึงไม่ควรดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเอง เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับศิลปินคนใหม่ของค่ายด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ปังๆ และอย่าไปลากน้องเข้ามาร่วมวงดราม่ากันเลย เพราะว่าดราม่าที่ผ่านมาเป็นเรื่องของไพบูลย์กับภรรยาเท่านั้น คนอื่นไม่เกี่ยว ส่วนผลงานเพลงแรกจะออกมาปังขนาดไหนนั้น ต้องรอติดตามกันค่ะ เห็นว่าเร็วๆนี้จะมีการปล่อยเพลงแรกของน้องออกมาให้ได้ติดตามกันแล้วด้วยเอาเป็นว่ายังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานเพลงใหม่ของนักร้องหน้าใหม่คนนี้ด้วยนะคะ รอฟังผลงานก่อนแล้วค่อยตัดสินก็ได้